ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์เราต้องเรียนกันอย่างมีความสุข ตามที่ครูได้บอกกับนักเรียนแล้วว่าวันนี้ต้องขออนุญาตวันหนึ่ง ครูอาจจะกลับมาไม่ทันที่จะ โทรคุยกับนักเรียนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าครูกลับมาไม่ทัน ครูก็ให้นักเรียนทำงานตามที่ครูจะบอกนักเรียนนะคะ นักเรียนฟังดีๆค่ะ ก่อนอื่นก็ให้นักเรียนนะคะ รายงานตัวตามปกติ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์รายงานตัวด้วย ว่า อาหารที่นักเรียนชอบ นักเรียนชอบทานอะไร และบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมนักเรียนจึงชอบทานอาหารชนิดนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนรายงานตัวเสร็จ ครูก็จะให้นักเรียนบันทึกรักการอ่าน ครูคิดว่านักเรียนคงทำได้ เพราะว่านักเรียนมีประสบการณ์มาแล้วในการบันทึกรักการอ่าน แต่ถ้านักเรียนลืมไปแล้ว ครูก็ มีตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งตัวอย่างแนบไปด้วย ให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าแบบฟอร์มนะคะ การที่จะเขียนหัวกระดาษบันทึกรักการอ่านเป็นอย่างไร นักเรียนก็ดูแบบฟอร์ม เมื่อนักเรียนเขียนหัวกระดาษเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะ บันทึก เป็นบทความ เป็นเรื่องราว ที่นักเรียนเคยไปเห็นมา ก็ได้ หรือนักเรียนจะบันทึกจากหนังสือนิทานก็ได้ นักเรียน เลือกเลยค่ะ ว่านักเรียนจะบันทึกรักการอ่านเรื่องอะไรนะคะ จากที่นักเรียนเคยทำมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ครูคิดว่านักเรียนคงยังไม่ลืมวิธีการนะคะ ปกติเราต้องบันทึกกันในหนังสือ เป็นเล่มใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ครูแล้วค่ะ ครูเก็บไว้ที่ห้องพักครู แต่ไม่มีโอกาสแจกนักเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องนำของป สี่ ป ห้า แล้วก็มาต่อในชั้นป หก ให้จบเล่ม วันนี้เมื่อไม่มี หนังสือบันทึกก็ขอให้นักเรียนบันทึกในกระดาษไปก่อน นักเรียนอาจจะบันทึกใน กระดาษรายงานนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษรายงาน นักเรียนก็บันทึกในสมุดก็ได้ค่ะ ฝากนักเรียนนะคะ บันทึกรักการอ่านเนี่ย ครูต้องนำไปส่งให้กับทางโรงเรียนเป็นหลักฐาน ฉะนั้นฝากนักเรียนเขียนสวยๆนะลูก เราอยู่ป หก แล้ว นักเรียนไม่ต้องรีบค่ะ วันนี้ไม่มีงานอะไรเลย มีการเขียนบันทึกรักการอ่านเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นนักเรียนค่อยๆเขียน ค่อยๆทำนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งครูค่ะ ครูก็จะให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะ ใครที่รายงานตัวก็มีห้าคะแนน ใครที่ส่งงานในวันนี้อีกห้าคะแนนก็จะรวมเป็นสิบคะแนนค่ะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะ ถ้าครูกลับมาทันนะคะ ภายในเก้าโมงถึงสิบโมง ครูจะโทรคุยกับนักเรียน นักเรียนก็คอยดูด้วยว่าครูจะโทรไหมนะคะ ถ้ากลับมาทันรับรองว่าครูจะโทรไปคุยกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ให้นักเรียนเตรียมที่จะทำงานตามที่ครูมอบหมาย ก็ขอบใจนักเรียนล่วงหน้าเลยนะคะ ถ้าใครทำงานตามที่ครูสั่งสำเร็จนะคะ สวัสดีกันก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าจะมาทันหรือไม่ทันค่ะ ฉะนั้นครูก็ขอสวัสดีนักเรียนนะคะ แล้วถ้านักเรียนมีอะไรสงสัย นักเรียนพิมพ์มาถามครูได้ในกลุ่มนะคะ จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ครูยินดีที่จะตอบคำถามนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน